สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนนะคะ เป็นวิธีการทำน้ำยาซักผ้ากันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเตรียมเป็นถังน้ำนะคะ ในการผสมน้ำยาซักผ้า ขั้นตอนที่2นะคะก็คือน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ขนาด 4 กิโล ขั้นตอนการทำนะคะก็จะเป็น มีถังน้ำนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เทหัวน้ำยาซักผ้านะคะ เข้าไปได้เลยขนาด 1 กิโลนะคะ แนะนำเทให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนน้ำยาซักผ้าละลายนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำนะคะ ลงไป เพื่อให้น้ำยาซักผ้านะคะ ละลายแล้วก็ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตามที่เราต้องการ เราจะคนนะคะไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำยาซักผ้าละลาย แล้วก็เราก็เติมน้ำส่วนที่เหลือเข้าไปให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะได้เนื้อน้ำยาซักผ้าประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็นำไปบรรจุลงขวดที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราก็สามารถนำไปซักผ้าได้เลยนะคะ